ถนนทรุดนะครับเป็นหลุมใหญ่เลยนะหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 นะในช่วงเช้านะครับก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงดังโครมโครมดังใหญ่เลยนะครับก่อนที่พื้นเนี่ยจะค่อยๆทรุดตัวลงไปนะครับทางสายด่วน 119 นะครับศูนย์วิทยุพระรามได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลา 7 โมงเช้านะครับว่ามีการเกิดเหตุหลุมยุบนะทรุดตัวเนี่ยขนาดใหญ่ 30 เมตรคูณ 30 เมตรและมีความลึกลึกมากนะคุณผู้ชมถึง 50 เมตรแล้วก็ยังมีการทรุดตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะในบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลแล้วก็หน้าสถานีตำรวจสามเสนโดยเบื้องต้นนะครับโชคดีที่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับการทรุดตัวกินบริเวณเป็นวงกว้างนะครับใกล้กับอาคารของโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายนะครับผู้คนออกนะจากอาคารโดยรอบอย่างรวดเร็วนะครับและในที่เกิดเหตุนะถ้าเราได้เห็นวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเนี่ยมันค่อยๆทรุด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 ลงไปรถยนต์ก็ถอยหลังหนีถอยหลังหนีนะแล้วก็มีเสาไฟฟ้าเนี่ยร่วงลงไปถึง2ต้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีรถกระบะคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่ร่วงนะครับยังไม่ร่วงลงไปนะก็ถือว่าดวงดีมากเลยทีเดียวนะครับโดยเบื้องต้นนะนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะผู้ว่ากทมเนี่ยก็กล่าวว่านะในบริเวณนั้นเนี่ยนะครับทางใต้บริเวณนั้นเนี่ยเป็นอุโมงค์รถไฟฟ้า2เส้นทางที่สวนกันนะครับอยู่ที่ความลึกประมาณ 30-35 เมตรแล้วก็มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอุโมงค์ประมาณ 6.5 เมตรโดยจุดนั้นนะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของโครงสร้างอยู่แล้วนะครับเมื่อเกิดความเสียหายดินนะครับโดยรอบเนี่ยมันก็ไหลเข้าไปในช่องว่างระหว่างสถานีและอุโมงค์ก็ส่งผลให้ถนนเนี่ยทรุดตัวลงนะครับแล้วก็ดึงโครงสร้างอื่นๆเช่นเสาไฟฟ้าท่อน้ำประปาให้เสียหายตามไปด้วยโดยผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เนี่ยนะก็บอกว่าเบื้องต้นนะครับพบว่ามีการเคลื่อนตัวของดินในชั้นอุโมงค์ล่างซึ่งคาดว่าเกิดจากน้ำใต้ดินและดินที่เคลื่อนตัวนะส่งผลให้รอยต่อระหว่างอุโมงค์กับผนังเกิดการเคลื่อนตัวแล้วก็เกิดปัญหาดินทรุดตัวลงนะครับแล้วก็มีดินบางส่วนพร้อมกับน้ำเนี่ยไหลเข้าไปสู่ในสถานีนะผู้ว่าการรฟม.ก็บอกว่าการทรุดตัวดังกล่าวเนี่ยทำให้ท่อประปาหลักนะขนาด10นิ้วเนี่ยที่อยู่ด้านบนเกิดการหักแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าสู่พื้นที่ของสถานีบางส่วนอีกด้วยต่อจากนี้นะเราก็จะต้องตรวจสอบว่าเหตุการณ์ทรุดตัวดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุใดนะครับ